อ้ายรัก
อ้ายฮักแม่นบ่
แม่น
อืม
อืม โดย ๆ แบบว่าสู่แฟนนี่ยังบ่
แบบอ้ายรักที่รู้ใจ
อ้ายฮักที่รู้ใจส่ำนี้ก็พอแล้วสาวน้อย สบายด
สบาย
สบายดีี
อืม สบายดีทั้งน้องพอลล่าเนาะ
โดย
โดย
อืมแต่โดนแหละเนาะ
แต่โดนแล้วบ่ บ่ได้มาพ้อกันนะทุกคน
หลายทิศเติบเนาะ
<laughs> คือว่าผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่า มีออร่าขึ้นกว่าเก่าว่าซะ
อ่า เข้ากับชื่อเนาะพอลล่าทุกคนธรรมดา
<laughs> โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องหล้ามื้อนี้
เป็นจั่งใด
กินแล้ว
ได้หยังเดกิน
แกงป่า
แกงปลา
แกงปลาเนาะทุกคน
อืม ซื้อเอาบ่
แม่น ลุงเอามาให้
อา ๆ ๆ โดย ๆ มื้อนี้ก็คือบ่ได้ไปทางใด
แม่น
นี่ก็เป็นวันเสาร์เนาะวันพักเรียน
โดย
อ่า เดี๋ยวสิขอถามย้อนหลังแหน่จักหน่อย เพราะว่าเรามาในคลิปนั้นก็ อ่า ทางน้องบอกว่า อ่า เสังพักเรียนเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใด อ่ะ การเสังพักเรียน เอามียิ้ม
ประมาณกลาง
ประมาณกลางบ่ รู้ รู้คะแนนแล้วบ่
เพิ่นยังบ่ได้จัด
ยังบ่ได้จัดบ่ โอ
อื้
เป็นจั่งใดอ่า
ม
ความกดดันในการเสังรอบนั้น
ธรรมดา
ธรรมดาบ่ ว่าสิมาอัปเดตตั้งแต่มื้อ อ่า ยังพักเรียนพู้นแหละ บ่มีเวลามาหั้นนะ ก็เลยมามีโอกาสมาในมื้อนี้ อืม ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีเนาะ
แม่น
อ่า บ่มีปัญหาหยังตกข้องหยังทุกคน
โดย
อ่าเรื่อง
พาไปพักเรียนช่องมาบัดนี้นะ
โดยอ่าเรื่องการเสังพักเรียนก็
เรื่องการเรียนเนาะ
อ่า สิเข้าสู่เรื่อง อ่า ของหัวใจเนาะทุกคน อ่า ว่าซุมื้อนี้ อ่า เป็นแนวใดแล้วเนาะ ว่าซั้นซะ อ่า สำหรับหนุ่มหนุ่มมีแบบ อ่า หน้าใหม่เข้ามาอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่
อืม โดย ๆ
แล้ว แล้วคุยทุกมื้อเดะซะ มีอยู่บ่
ฮะ
อ่า คนคุยอยู่ทุกมื้อนี้นะ
ก็มี
มีเป็นคนเก่าเก่าแม่นบ่ อ่า อาจจะมีเสียงรถรบกวนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่แคมทางเสียงรถมันหลายมื้อนี้ทุกคนเลย อ่า แล้วก็แรงพร้อมขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้าบ่ได้ยินเสียงหยังก็ อืม แบบว่า อั่น คนหน้าใหม่นี่บ่มีแม่นบ่
บ่
โอ้ เป็นจั่งใดอะ คุยกับคนปัจจุบันนี้หรือว่าคนเก่าเก่าที่คุยที่ผ่านมา อยู่ในระหว่างใดแล้วเดี๋ยวนี้ แบบความสัมพันธ์ อ่า อ้ายน้องหรือว่าแบบ แบบอ้ายรักบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
<laughs> อา ทางน้องเพิ่นยิ้มเนาะทุกคน
แบบ อ้ายรัก
อ้ายรักแม่นบ่
แม่น
อืม
อืม โดย ๆ แบบว่าสู่แฟนนี่ยังบ่
แบบอ้ายรักที่รู้ใจ
อ้ายรักที่รู้ใจส่ำนี้ก็พอแล้วสาวน้อย
โดย
โดยเจ้าบ่จะหุ่ม
อา
ๆ
ไปเป็นหลายๆเนาะ
โอ้
อ
โดย
เออๆ
า
ลงท้ายที่รู้ใจเนาะ
น้องบ่
เพราะว่ามันก็
โดย
อ่า อิหยังเอิ้นว่าความในใจเนาะมันยังบ่ชัดเจนพอ
โดย
หรือว่า
โดยๆ
อ่าต่างฝ่ายยังบ่ อ่า มั่นใจในตัวกันเนาะ ก็อยู่ในระหว่างอ้ายรักที่รู้ใจไปก่อนทุกคน อา
<laughs>
<laughs>
โดย ๆ
คำว่าอ้ายรักที่รู้ใจนี่คือสิคุยกันมาโดนแล้วเนาะ
โดย
แม่นบ่ รู้จักกันมาโดนแล้วว่าซั้นซะ อืม หรือว่าตั้งแต่ อ่า เปิดใจครั้งแรกพู้นบ่
แม่น
อืม เพิ่นจึงว่าถึงขั้นว่า อ่า รู้ใจหรือว่านิสัยใจคอกัน
โดย คือทุกมื้อนี้ก็ยังลมกับเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
และสมมุติว่าทาง เอฟ ซี ของเอื้อยนี่นะ เพิ่นอยากโอ้อยากลมนำเจ้านี่ก็คือยังได้อยู่บ่
ยังได้
ได้คือเก่าเนาะ
เออ โดย ๆ
อืม
คือเราก็อยากให้ อ่า โอกาสหลายหลายคนเนาะ
โดย
เข้ามาโอ้มาลมเบิ่ง อ่า คันว่าแม่นบ่แม่นก็บ่ว่ากันเนาะน้องหล้า
โดย
โดย
คนเราคันบ่เปิดใจ
ๆ
อ่า คุยกันก่อนจะบ่รู้เนาะว่าแม่นหรือบ่แม่น อ่ะ
โดย
บ่อยากให้จินตนาการเอาเองว่า เอ้อ อ้ายนี่บ่เหมาะกับน้องผู้นี้ หรือว่าน้องผู้นี้ อะ บ่เหมาะกับอ้ายเนาะ บ่ให้จินตนาแบบนี้ ต้องให้แบบ
โดย
อ่ะ พูดคุยเบิ่งก่อนว่านิสัยเราอาจจะตรงกันก็มี อ่า แต่ว่าปัจปัจจุบันนี้
เป็น มี
อ่า ทางน้องนี่มีแบบคนคุยโอ้ลมแชตแต่ละมื้อละมื้อนี่หลายคนบ่
บ่มี
บ่มีบ่ มีคนเดียวนำบ่
แม่น
อื
<laughs>
ม
โดย ๆ เออ
มีแต่อ้ายรักที่รู้ใจเนาะทุกคน
โดย
<laughs> คือทาง F เอฟ ซี ของเอื้อยนี่นะ เพิ่นก็ว่า โอ้ ทางทีมงานของสาวหล้าน้อยไปถ่ายทำน้องพอลล่าก็ได้เทื่อ น้องพอลล่าคือเว้า อ่า บ่ค่อยเก่งน้อแต่ละคลิปเพิ่นว่า
เป็นแนวใด
ก็อยู่ทางน้องเพิ่นเว้าแน่เนาะ
<laughs> โดย คือยังอายอยู่บ่หรือว่าเป็นแนวใดน้องหล้า <laughs> เพิ่นว่าน้องก็ยังบ่ทันชินบ่ ยังบ่ อ่า กับการ อ่า สัมภาษณ์ว่า
หนึ่งเด้อ
คือเห็นแต่รอยยิ้มอะเนาะ
อ่า หนึ่งอาจจะยังบ่ทันชินหรือว่า อ่า ข้อสองอาจจะเป็นแบบว่าน้องมีบุคลิกแบบนี้ อ่านิสัยแบบนี้
โดย
การเว้าการจาแบบนี้เนาะ มีสองอย่างนี้
<laughs>
แต่ว่าเราเองก็บ่ทันรู้เนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้ค่อยอยู่กับน้องมาตลอดเวลา
โดย
อ่า มายามใดน้องเพิ่นก็เป็นแบบนี้ อ่า พูดคุยแบบนี้แต่ว่าในความยิ้มนี่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยทุกคน
<laughs> โดยๆ
อ่า ในรอยยิ้มเพิ่นน่ะยกให้เป็นที่หนึ่งเลยทุกคนเลย
คันถ้าเรามีถามน้องเพิ่นก็มีแต่ยิ้มเนาะ
อ่า
โดย ๆ
บาง
จนว่าทีมงานเราเกือบเบิดคำถามเนาะ โดย อา
เอิ้นว่าอาจจะเป็นอ่าตัวตนที่แท้จริงของน้องก็ได้เนาะแม่นบ่แบบนี้นะ
โดย
อนาคตต่อไปก็สิร้ายเป็นอยู่บ่น้องหล้า
อ่า
สมมุติว่ามีชู้มีแฟน มีครอบครัว
อันนี้ก็ยังบ่รู้
ก็เอิ้นว่ามันต้องมาจากอ่าสถานการณ์เนาะว่า
<laughs> โดย
โดย
มันมาแบบใดที่จะให้เราออกต้องอารมณ์เสียหรือว่ามีอารมณ์แบบอยากร้ายอ่ะอันนี้คือเรื่องสมมุติว่าอนาคตข้างหน้าเนาะทุกคนก็ให้ทุกคนลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าน้องพอลล่านี่ร้ายคนเป็นบ่หรือว่าบ่เป็นเนาะทุกคน
โดย <chuckles>
ก็ออกความคิดเห็นใส่กันเนาะ
อืม โดย ๆ
ตั้งแต่เปิดใจตั้งแต่ต้นมาจนฮอดมื้อนี้เนาะมีแล้วบ่แบบคนมาเล่นมาเยี่ยมมายามนำยังบ่
ยัง แม่น
อืม คันว่าเพิ่นมานี่ก็ต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
ต้อนรับ
อืม โดย ๆ แต่ว่ายังบ่ทันมีไผมาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
คืออ้ายรู้ใจนี่ก็เพิ่นได้บอกบ่ว่าอยากมาเยี่ยมมายาม
เพิ่นยังบ่ได้บอก
อา เออ ๆ คือเพิ่นยังบ่ได้บอกเนาะ เรื่องว่าสิมาเยี่ยมมายามทางน้องพอลล่า
แม่น
อยากให้เพิ่นมาเยี่ยมอยู่บ่
อยากให้มาอยู่
อยากให้มาอยู่เนาะ
<chuckles>
แบบอ่าสิได้อ่ารู้จักใบหน้าหน้าตารูปร่างกันเป็นแนวใด
โดย
อ่าเวลาไปหั้นไปนี่พบพ้อกันสิได้จื่อกันง่ายเนาะแบบว่าอ่าทักทายสบายดีกันว่าซั้นซะ
<chuckles>
อ่าอันนี้เราผ่านอ่าหยังโซเชียลอ่าคุยผ่านวิดีโอมันก็บ่ชัดเจนเท่ากับอ่าเห็นต่อหน้ากันเนาะ
แม่น
อืม
ก็เห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่น้องหล้า
เห็นอยู่
อืมอือ
อืม
ๆ แสดงว่าเพิ่นก็ อ่า อายุประมาณเท่าใดน้องหล้า บอกได้บ่
ห้าสิบ
ห้าสิบ
อยู่
ห้าสิบแปด ประมาณนี้แหละ
อา
โอ้โห
ประมาณห้าสิบแปด อืม อือ คือน้องหล้านี่บ่ได้ติเรื่องอายุเพิ่นบ่
บ่
อา ย้านว่าเนาะ แบบว่า
เขาอ่าคุมื้อนี้เนาะอายุมันเป็นเพียงตัวเลข
แม่น
โดย
แต่แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออ่าภายในและจิตใจเราเนาะ
แม่น
อ่าว่าเป็นแบบใดหั้นนะบางทีเราเอาอายุหรือว่าลมยกตัวอย่างคือลมแล้วคบหาเนาะแบบอ่าบ่าวสาวแบบอายุรุ่นเดียวกันเบิดมันจะมีอ่าไฟอยู่ในใจได้บัดนี้ผู้ชายอ่ามีความใจร้อนหรือว่ามีความคิดที่อยากลิ้นแบบอ่าลิ้นไปเรื่อยเรื่อยหรือว่าอาจจะร้ายเราหรือว่าทุบตีเราเนาะเพราะว่าคลิปหลายคลิปอ่าผู้หญิงผู้ชายตีผู้หญิงมันมีหลายเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นคือกันนี่แหละอ่าแต่ว่าเรื่องอายุนี่ถ้าหากว่าเพิ่นอายุหลายแต่ว่าเพิ่นมีนิสัยแบบอ่าเป็นผู้ใหญ่รักแพงเราเอ็นดูเราคือพ่อกับแม่เราเนาะ
อืม โดย อืม
โดย
มันจะดีต่ออ่าชีวิตเราแล้วก็ภายอนาคตข้างหน้าเราคือกันเราต้องเลือกแบบอ่าคนที่จิตใจเนาะจิตใจดีมีน้ำใจหรือว่าเมตตาอ่ามนุษย์มนานำกันหรือว่ารักแพงแบบนี้ดีที่สุดแล้วแหละ
โดย
บางคนจะว่าอาจบางคนคนของข้างบ้านยกตัวอย่างเนาะอ่าอ่าผู้นี้เนาะคือว่า ลมหาอ่าผู้เฒ่าแท้หรือว่าคนอายุหลายแท้ข้อยคนยังน้อยเนาะก็บ่ให้หัวซาเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นเว้าไปเราเลือกชีวิตเราเราเลือกเรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าสิเอาแนวดีหรือแนวชั่วเนาะเข้ามาหาในตัวเราเรามีสิทธิ์เลือกถ้าหากว่าสิ่งนี้ดีเราก็สามารถเลือกได้คนอื่นจะเว้าใดก็ช่างเขาเพราะว่าเขาบ่ได้หาเลี้ยงเรา
โดย
แม่น
โดย <chuckles>
อ่า เราตอนอื่นเราก็แรกแรกเราต้องปรึกษาอ่ากับพ่อกับแม่ก่อนเนาะครั้งแรกอันอันดับแรกเลยตัวนี้ถ้า
แม่น
คือทางแม่เพิ่นก็รู้บ่
หากว่า
เพิ่นก็รู้
อา เพิ่นว่าแนวใดเนาะทางแม่
เพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้ว่า
<chuckles> ก็คือเต็มใจเนาะ อืม แล้วแต่น้องพอลล่าแม่นบ่
คือว่าเนาะทางแม่เพิ่นก็อาจจะตัดสินตัดสินใจยังบ่ได้เพราะว่าทางแม่เพิ่นเองก็ยังบ่เห็นตัวตนหรือว่าเห็นตัวจริงเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
หรือว่านิสัยเพิ่นเวลาสมมุติว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเรือนนี่อ่าบุคลิกเพิ่นการเว้าการจาหรือว่าการไปการมาเพิ่นอ่าจะแบบใดทางแม่เองก็อาจจะตัดสินใจยังบ่ได้ต้องให้ทางเพิ่นนี่อ่าเห็นตัวจริงก่อนว่าบุคลิกเพิ่นคำเว้าคำจาเพิ่นนี่อ่าสิคือบ่กับคุยลูกสาวในโทรศัพท์เวลามาหาแม่เป็นตัวจริงเนาะเพิ่นน่าสิตัดสินใจได้ในตอนนั้น
โดย
อ่า
แต่ว่าเรื่อง อ่า มาหานี่คือเพิ่นยังบ่ได้บอกเนาะ
แม่น เพิ่นยังบ่ได้บอก
อา มีแต่ว่าคุยกันไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่
บางทีเพิ่นจะเซอร์ไพรส์ตอนวันวาเลนไทน์ก็มี
<chuckles>
<laughs> บางทีเพิ่นจะมาตอนนั้นก็มีนะ
สิบสี่สิบสี่กุมภานี่เนาะ
เออ เดี๋ยวนี้ก็เดือนกุมภาแล้วเนาะทุกคน
โดย
อ่าสิมารอเบิ่งว่าของขวัญน้องพอลล่าอยากได้หยังสิมีหยังเนาะทุกคน
บ่
<chuckles>
เพราะว่าวันที่สิบสี่ก็ใกล้จะมาฮอดแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นอาจจะ
นี่ก็นับนับสามเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้นับสามได้มื้อนี้
ก็ประมาณยังเหลืออยู่จักมื้ออันนี้ยังเหลือ
<chuckles> นับสามบ่
อ่า
อยู
ยังสิบ่เอ็ดมื้อเนาะทุกคน
แม่น
อืม เพิ่นได้บอกอยู่บ่น้องหล้า
เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
ยังบ่ได้เว้าหยังแม่นบ่
<chuckles>
แม่น
อ่าสิบสี่กุมภาคันเว้ามันจะบ่แม่นสิบสี่กุมภาทุกคนเพราะว่าสิบสี่กุมภามันเป็นวันเซอร์ไพรส์
บ่ แนวนั้นบ่ เออบ่
โดยเพิ่นก็ต้องเป็นวันเซอร์ไพรส์
อ่า อ่ามันต้องเซอร์ไพรส์อ่า
ตื่นเต้นแทนน้องแล้ว
อาจจะเป็นอ่าดอกไม้บ่ช่อใหญ่ๆงามๆเนาะ
เออ ตื่นเต้นแทนสาวโสดหั้นนะ
โดย ตื่นเต้นแทนเนาะ
<laughs> เพราะว่าสิบสี่กุมภามันเป็นวันเซอร์ไพรส์ทุกคน
เออ เจ้าได้สะสนุก
ค่อยไม่ได้ก่อน <laughs>
เอาหากันแล้วบัดนี้ <laughs>
<chuckles>
ก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นนี่แหละตื่นเต้นแทนเลย
โดยโดย อืม
เคยบอกอ้ายเพิ่นจะว่าว่าสิบสี่กุมภานี่อ่าน้องอยากได้ของขวัญแบบนั้นแบบนี้เด้อหั้นนะ
ยังบ่ได้บอก
ยังบ่ได้บอกเพราะมีมีในใจอยากบอกอยู่บ่เขาคิดไว้อ้ายอ้ายบ่ให้บอกในคลิปดอกแต่ว่าคิดไว้ในใจมีอยู่บ่
มี
มีอยู่เนาะอ่ามีก็ลองไปอ่าปรึกษากับอ้ายเพิ่น
โดยโดย
บางทีอ้ายเพิ่นอาจจะบอกว่าเอออ้ายบ่มีให้ดอกแต่ว่าคำพวกนี้เนาะมันจะเป็นแบบว่าอ่าพวกที่จะมาเซอร์ไพรส์เนาะ
แม่นอ้ายบ่มีให้ดอกอ้ายบ่เคยให้ไผ
คำนี้นะ เอ
ก็คือแสดงว่าแบบว่าเพิ่นจะมาเซอร์ไพรส์น้อง
อ อาจจะเป็นคำเซอร์ไพรส์ก็มีเห็นหลายคนทุกคนเลยอืมบ่หยังเดี๋ยวทีมงานเราจะเอาใจช่วยแล้วก็ช่วยเชียร์เนาะ
โดย
<laughs> โดย
ว่าสิบสี่กุมภานี่น้องพอลล่าต้องมีรางวัลหรือว่าของอ่าของหยังมาเซอร์ไพรส์เนาะทุกคน
ต้องเสียเลยแหละงานนี้
อ่าเพราะว่าทางเราเองเนาะก็คุยแต่เพิ่นผู้เดียวหั้นนะ
<laughs> โดย
เราก็ต้องมีรางวัลแบบอ่าอิหยังแสดงความจริงใจเนาะ
โดย
หรือว่าฮักแพงให้กันและกันอ่าคือจุดนี้เนาะทุกคน
คือทางเพิ่นก็ยังบ่ได้บอกให้น้องนี่แบบว่าปิดใจบ่
ยัง
<laughs> โดย อ่ะทุกคน
เพิ่นอ่าคือว่าเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะเข้าใจในอ่าน้องนี่ก็ยังอยู่ในวัยเรียน
เออ
หรือว่าอยู่ในวัยวัยรุ่นเพิ่นก็อยากให้น้องนี่อ่าศึกษาเบิ่งให้ละเอียดละอ่อนเนาะ อ่าเพราะว่าสิเราสิเพียงอ่าเปิดอ่าความรู้สึกแล้วก็เปิดใจให้กันซึ่งกันและกันให้รับรู้ว่าเออน้องนี่เป็นคนแบบใด อ่าในความเป็นจริงนิสัยใจคอต่อไปสิเป็นแนวใดเนาะเพิ่นก็ให้น้องก็อ่าลองทบทวนเบิ่งใหม่อีกที
โดย
ก็คือเพิ่นก็บ่ได้เร่งรีบเนาะ อืมนี่แหละการคบหา รู้จักกับผู้ใหญ่มันจะดีแบบอย่างแบบนี้แหละเพราะว่าเพิ่นบ่เร่งรีบเราแล้วก็ เพิ่นมีการบังคับหยังอยู่บ่
บ่
บ่มีแม่นบ่ ก็คืออิหยังก็บ่มีข้อแบบบังคับหยังเลยแม่นบ่
บ่
อืม
อืมนี่แหละเหตุผลที่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะทุกคน ถ้าหากวัยรุ่นเนาะเออ
โดย
ไปนี่ได้บ่บ่ได้ห่วงเด้ <laughs> อ่าอันนี้เว้าพื้นวัยรุ่นเนาะอันนี้เว้าพื้นว่าที่เราก็เคยเจอกันมาหั้นนะ
โดย
อ่าอาจจะมีแบบความห่วงกันแต่ว่าผู้ใหญ่นี่เพิ่นอาจจะเข้าใจ เพราะว่าเพิ่นเองก็เคยผ่านประสบการณ์มาจุดนั้นแล้วคือกัน อืม
โดย โดย
เอ้าบัดนี้แม่ไปทางใดมื้อนี้นะ
แม่อยากเต้ามัน
ยัดเตาอีกบ่
อื
ไปยัดเต่ามานี่นะ
ม
งานประจำของเพิ่นเนาะทุกคน
คือน้องพันล่าก็อยู่ร้านขายเครื่องคือเก่าเนาะ
แม่
อ่าบ่ได้ไปดิ้นนำหมู่นำคู่
ขายอ่าอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์อ่าเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกคนนี่แหละที่ห้อยอยู่นั่นหรือว่าทางนอกเป็นซุ้มขังเป็ดขังไก่แล้วก็อาจจะเป็นอิหยังอะนะบ่อนใส่น้ำไก่น้อยบ่หรือว่าแนวใดแหละ
โดย
<laughs> เนาะ
<laughs>
อืม
อืมโดย
ผู้ใดผ่านมาเนาะ เอฟ ซี หนุ่มลาวเราก็ผ่านมาแล้วก็อุดหนุนช่วยน้องเนาะทุกคนเพราะว่าน้องนี่ก็อ่าขายจุดนี้ก็เป็นทุนการศึกษาในการเรียน
โดย
เพราะว่าเพิ่นนี่อ่าขออนุญาตว่าเนาะเพิ่นยังเพิ่นบ่มีพ่อเนาะ ก็มีแต่แม่หาเลี้ยงว่าซั่นซะ
แม่
อื
อ่าผู้ใดผ่านมาก็อ่าอุดหนุนหรือว่าช่วยเหลือในการทุนการศึกษาทางน้องเพิ่น
ม
ถือว่าน้องเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดทุกคนเนาะเพิ่นจะสร้างความฝันให้เป็นจริงล่ะทุกคนเลย
โดย
เราจะลุ้นอีกทีว่าน้องพอลล่านี่จะประสบความสำเร็จบ่ในการจะเป็นอ่าสาวตัดหยิบเนาะทุกคน
<laughs> โดย โดย อ่ะมานี่กันเนาะ
โดย
ทางเอื้อยก็บ่มีหยังหลายน้องล่ะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี เพิ่นหาคิดฮอดคิดถึง
ด้วยความด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะที่มาในมื้อนี้ ก็อยากให้พรอ่าให้น้องพอลล่าเนาะก็
โดย
คุยกับไม้เพิ่นก็ขอให้มีอ่าข่าวดี อ่าสิบสี่กุมภาพันธ์นี่ก็ให้มีแบบอ่าเซอร์ไพรส์
<laughs>
ทางเรานี่ก็เพราะว่าสิบสี่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันเซอร์ไพรส์เนาะวันแห่ง
โดย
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 ความรัก
แม่น
แม่นแม่น
อ่าแสดงรักแพงต่อกันอ้ายและน้องเนาะทุกคน
โดย
โดย
อ่า อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทางทีมงานน้าอ้ายก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะอ่าโดยสบายด
โดย สบายดี
สบายดีี